ดราม่าเกิดนัทนิสาพูดคำนี้กลางสนามบินเพื่อเตือนไม่ฟังระวังถูกปรับหลักล้าน วันที่ 25 เมษายน 2566 ในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปของนัทนิสายูทูบเบอร์ชื่อดัง โดยในคลิปนี้เธอกับเพื่อนๆอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิซึ่งนัทได้พูดคำว่าลูกชิ้นปลาระเบิด คำว่าระเบิดเป็นคำต้องห้ามที่ห้ามพูดในสนามบินเด็ดขาด ผิดกฎสนามบินและไม่ใช่คำที่จะมาพูดเล่นๆเพราะหากเจ้าหน้าที่สนามบินได้ยิน ผู้พูดอาจจะโดนรวบและเจ้าหน้าที่ต้องเลื่อนไฟล์เพื่อตรวจค้นหาวัตถุระเบิดจริงๆและ ผู้พูดจะต้องโดนปรับเป็นจำนวนหลายล้านบาทด้วย หลังจากที่คลิปนี้ถูกพูดถึงเป็นจำนวนมากล่าสุดทางต้นคลิปของนัทนิสาได้ทำการลบคลิปที่พูดถึงในช่วงนั้นออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว